อู้หู แตกบึมบึม งานอะไรเนาะ งานอะไรเกิดขึ้นเอ่ย ตูบน้อยนางอย่างสวยเลย เตรียมแนวกินจ้า สวัสดีทุกคน สวัสดี นี่เจ้าของวันเกิด มื้อนี้จัดพร้อมกันกับ
เพิ่นเว้าอยู่
กับพี่แนนเด้อ วันเกิดกับพี่แนนมื้อนี้ จัดคู่กันเลยนะคะ เอื้อยทางพู้นทางฝั่งไทย
มาลาเอ้ย อันไปซื้อเครื่องก็เว้าออกคลิปว่าสิเซอร์พงเซอร์ไพรส์อยู่ว่า
<laughs> บัดมาถามบัดฮู้แล้วเพิ่นว่า เออ
ฮู้แล้ว
เฮ้ย
เพิ่นเว้าออกคลิป
เธอเว้าออกคลิปเองบ่
เออ เธอเว้าออกคลิปเอง
อำมาลา อำมาลาปิดบ่ได้
ปิดบ่ได้เด้อเจ้านี่ ปิดความลับบ่ได้เด้อ
เซอร์ไพรส์ครับ บ่คาเวียกเซอร์ไพรส์ บ่เซอร์ไพรส์คือแบบบอกแล้ว
คันให้ข้อยเซอร์ไพรส์นี่แฮงแล้ว มันบ่มี
มันชนได้
มันอยากลงเลยเนาะ มันอยากลงออก
นี่แหละ มันจะบ่เอาตัวใหม่
ย่างไปนำกินไปนำ
กินนำจังแซ่บ เฮาก็ย่างขาเลือดเด้ เลือดก็จะ
เลือดกล้ามแล้ว
ก็มีนั่งโต๊ะแล้วก็นั่งตูบ ให้เขาไปนั่งในตูบก็เข้าไปนะจ๊ะ มีไพ่ผู้สาวหน่อยแวบๆ แวมๆ เลยนะคะ นี่
สาวเฒ่าเลยแหละ
เออ หม่องนี้มันบ่น้อยละจ้า เฒ่าเฒ่า
ขอบันไดแน่ ซอยแง่ขึ้นมาให้น้อย กระเทยเฒ่าเหลือน้อย สิคอยก้าวลงจากคาน สิมีบ้างไหม หนุ่มใหญ่ใจคออ่อนหวาน ซอยเตะมันลงจากคาน ถือว่าเป็นทานน้ำใจ
ขอบคุณ ขอบคุณที่ติ
จ้างกะเตะฉันบ่ลงค่ะ
หมายความว่า
ฉันอยู่ที่สูง
ฉันอยู่สูง คานฉันสูงจ้ะ
ฉันอยู่ที่สูง
เออ ลงแต่เธอไปเหอะ เป็นตาแซ่บแท้ยายมา
เขาก็สิอาบน้ำอาบในอยู่เนาะ เขากับคนสวย เขียนคิ้ว มาฮอดวังนี่นะ วัง 6 โมงนี่แชทมาว่าเอกเขาก็มาฮอดนะว่า ว่าซั่น สาธุ
คัน 8 9 โมงมันเข้ามา
นั่งไปหาเก็บกับจุกกับแป้งอยู่
โอ้ ขุดมันอย่างเดียว มันอันนั้นเลยขับบนเฮาไป
มันมองเข้าไปนี่สิ
หลายอันนั้นมันจะเป็น
ของไอ้ใด
น่าจะนี่ของไอ้ใดบ่ได้เขาเฮ็ดทางเดียว
แจ่วตับแซ่บๆ จ้า
บอกให้น้องซ้ำมาได้ น้องลิงลิงก็คือส่งเป็นหยังบ่จำเค้ก
ปวดขาปวดร้าวลงขาอีกแล้ว เดี๋ยวนี้นะ กลับมาปวดเนี่ย มันคันเองก็ยังหกเจ็ดอันแล้วเดี๋ยวนี้นั่น
ปกติของคันนะ
บ่ มัน 3 นาทีนั่น 3 นาทีน่ะ สอง นั่นหลายหันมันเลยติดแดง
กินแล้วก็บ่ได้ฮอดตีนจักเทื่อ ฮอดแต่วางขาแล้วออกเลย เออ อำมาลาน่ะก็พอแน่นะ เปิดประตูไว้แน่
บ่ให้เฮ็ดประตูนั่นนี่ ให้ถอดอันนั้นออกก็บ่ถอด
เอาไปเอามา
ใครที่เข้าไปเข้านาเฮือนแหล่นั่น ย่างไปหา มีประตู มีทางออก มึงถือไพ่ไปนำ ไพ่โทรศัพท์นั่น
คืนซ้ำได้คือเก่า
มาเจ้า มาเจ้า มาเจ้า
เป็นอะไรกันเนี่ย มันดูเรื่อง
97 เท่าไรบ่เป็น
มาดูเค้กก่อนนะคะ ว่าวันเกิดใครเอ่ย อันนี้วันเกิดบ่าวน้ำ อาหารมามันตรงนะตี้ ซื้อมาทางไหน
อันนี้นะเฮ้ย
อันนี้ก็วันเกิดคุณพี่แนนนะจ๊ะ
ตื่น
วันเกิดพี่แนน
นั่นดิ
วันเกิดบ่าวน้ำจัดพร้อมกันเลยนะจ๊ะ
คนเกิดอันปีนี้อยากเดือนไล่
แม่นบ่
มาจัดจ้า สวัสดีอีกรอบนะจ๊ะ นั่นก็ได้เป็นตัวแทนนะจ๊ะ เป็นตัวแทน เป่าเค้กให้พี่แนนด้วยจ้ะเด้อ พี่แนนกับบ่าวน้ำนะจ๊ะเนาะ
แม่เล่าก็ลืมบท
แม่เล่ากะเฒ่าแฮงแล้วก็ลืม ลืม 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 เด้อเด้อจ้าจ้า อ้าว สิวันได้ก็ว่าเถิน ถ่ายอยู่
วันนี้เป็นวันเกิด
ถ้าเอ้ยใหญ่
เราเป่าคู่กันไม่ยินพี่จิ
Happy birthday to you.
ไปสิว่าจะปิดไหม Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday
เข้ามาเลยแม่ แม่ติด
โอ้ย เอาติด โอ้ย บ่ได้เข้าใจ
อ๋อ อันนั้นรถ
เปิดรถของมันน่ะ
เอา เอา เอาซะ
ไปทานเป่า
เป่าที่จะรถ
มาลองเอง สิลองก็ได้ เออ
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ครบรอบ 33 ปี
เป่าแม่ของเธอ
ครบรอบ 33 ขวบ
ไผสิเป่าบัดนี้นะ
อำลาเป่าอันนั้นน่ะ
เป่าแต่ตัวแทนเขา เอื้อยเรา
สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ที่ได้ขายมา
ขอให้เอื้อยแนนนะจ๊ะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ บ่เจ็บบ่จนนะจ๊ะ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นนะจ๊ะ เด้อ เอื้อยบุญมาฮอดแล้ว ขอเอื้อยได้หน่วยแก้วอันประเสริฐมงคลในสากล คนลือชื่อเสียงดังเปรี้ยง คนทั้งเมืองเยี่ยมได้ให้มีหลายเลิศพ้นเงินให้มีร้อยล้าน บ้านให้มีร้อยชั้นแสนกันแม่กระได ขอให้เป็นผู้มั่งคั่งอย่าอ่างน้ำโนจ้ะ เฮ็ดบุญนั้นใดให้กลับคืนมาคง ทานน้ำทอง ทานน้ำถ้วย ทานน้ำใดก็สั่งถอนอย่าเคินคอนขาดสลาย ผ้าขี้ริ้วผ้าขี้ลาย ขอให้กลายเป็นดีเป็นที มียนโพดเงินเต็มบ้านจะเด้อจ้า สาธุ บอกให้น้องทำมากินเค้กอยู่เด้ ลิงลิง แต่คือสิบ่ได้มา กินเลยเฮ้ย ไปเลย
เอาอยู่เทิงคือบ่มีแม่คืนน่ะ
บ่ทันคืนบ่
ขึ้นแม่
เฮาสิกินร่วมกันก็แล้วแต่
แต่ก็ลงมากินพี่ก็ได้
เอาแม่ ขึ้นมาแม่
อันนี้เอาไว้ก่อนบ่
เข้ามา เข้ามา เข้ามา
อยากกินไป
ขึ้นเทิงเปล่า
นางตุ้ยนางอาดด้วยจ้ะ
เทิงนำกันเด็กน้อย อาบน้ำยังบ่แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวมาตามหลังนะคะ ตุ้ยตุ้ยก็นางอาดก็โทรบอกก่อนหมู่อีก ก่อนเบ้าน้ำอีกจ้า เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นผู้นั้นผู้นี้บ่เด้อจ้าเด้อ มากิน
ลงไว้อยู่
โอ้โห
ไป ไปเป็นเด็กน้อยละไป ไปได้ไหม ลูกเคยอื่น
พร้อมนะ มา
เตรียมพร้อมจัดให้สำหรับต้อนรับหมู่พวกแล้วก็วันเกิดเอื้อยแล้วเด้อ พี่แนน
ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
จังได้ขอบคุณหลายๆ เด้อทุกผู้ทุกคน พิเศษเนี่ยกับคุณพี่แนนเนาะที่คอยซัพพอร์ตเนาะจ๊ะเนาะ ที่คอยซัพพอร์ตนางเนาะจ๊ะเนาะ ทุกๆ เรื่อง เวลาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ หรือว่าขายของก็ซอยซื้อพี่แนงพี่จอยเนาะจ๊ะเนาะ
ห่วย ไปบอกไปหึงกระโดด
จนได้ยุ่มไว้
ไปหาทางออก
มีท่านหมา
ไปขึ้นไปเจ๊จี
ขึ้นเถิงบอกค่อยนะ
ลงลุ่มก็ได้
เอ้ยมาคือโจ๊ก
เกียดย่าง
ลากจะตัก
ไว้จกของมาอยู่
ลากหัวเลยเด้อ
เอาไว้พวกอัน
ลากหัวเลยเด้อ
เอาไว้โลด
รถนะ
เอาขึ้นบ่
นี่จานแบ่งเฮ้ยไม่ตะเกียบเด้
ไม่ตะเกียบอยู่
กินอันนี้เขาบ่ใส่ไม้ตะเกียบ
พักเด้เฮ้ยพักหยาคาขี้ที่เต็ม
ก็ได้พักมัน
พักมันได้อยู่
กินกับปลาปลาแล้วนี่คือเอ็มพีว่าเต็มเนี่ยปลูกผักเต็มสวนไม่ได้กินข้าวไม่มีผักจากต้นจ้านางปลูกปักนางปลูกประดับบารมีบ่ปลูกเนี่ยเขาว่าขี้ข้าน
จ้า
และเป้าและเค้กน่ะนี่นะ
เรียบร้อยแล้วค่ะเหลือแต่กินค่ะ
เป้าแล้วไว้น้ำไหลบาทก็บอกกินเค้กก้อนก็กินข้าวก้อนเขาเป่าเค้กเขาให้กินเค้กก้อนไหน
เนี่ยว่าจะใช้
เขียน
ตามข้างเนาะ
เราเล่เลย
มันพิษย้อนว่าห้ามบ่ได้เอาหอมใส่ก่อนเลือด
ได้
มันก็เลยหอมปกเทิง
บ่ติด
นี่จะเอาลงมานี่
หอมหอมหอมเถิงบ่
เพิ่นบ่โหยหอมใส่ลุ่มก่อนเอาเลือดโหย
ใส่ตะเกียบบ่ทางนั้นถ้าบ่ใส่ตัวดีคือกันมันก็บ่ได้เปลือกของกูค่ะคือมันละ
เอาไปกินมาเห็นไหม
ยันเปลือกเอามายังคะมาไปเอาไปแล้วมีบ่
มาอย่างเอามากระดาษมึงน่ะ
กระดาษถุงบักใหญ่นั่น
หากินตัวบ่มีเด้อ
จานข้าวจานข้าวใส่น้ำไปมาเนี่ย
พยายไข่มาแม่ลุงไข่ยายลีมาเด้อมาแม่มาแม่สุกแล้วนี่นะลงมาตีมแล้วแปลงเป็นเป็ดมา
เอ้ยมาไอ้ลี่ไอ้ไข่
ลุงไข่ลงมาลงมาลงมาจะลืมเราอะมอง
แต่จ้อยก็บ่อยู่กินน้ำซ้
เป็นสั่งเอิ้น
เรากินข้าวกับเมียอยู่
ก็พูดออกคลิปทุกคลิปเลยน้องก็ให้น้องพูดบ้างเถอะ
ำได้กะปิเด้
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
แบ่งมาละบ่
บุญกับมือ
เต็มเมืองเด้อ
แบ่งมาละบ่
แบ่ง
บูลลี่อ่อยบูลลี่แบ่งมาในกะปินะ
เราต้องเอาคมมาให้เขา
มันเป็นคำอวยพรหน่อยเนาะ
เออเราบ่เห็น
ใครว่างเด้อ
ไอ้เลิศนะใช่ไหมนะ
ใครบ้างก็พริกก็ได้
มือจานหน่อยบอก
ตาพี่
มาเลยลุงนะ
เจ๊ซีห้ากันได้ลูกหนึ่งพี่น้อง
ลุง
บ่มา
โอ้ยปีนหัว
บอกให้ใครบอกให้ใครก็บอกใคร
บอกไผเจ้าเป็นคนเฮ็ด
เจ้าต้องเฮ็ดกระไดเข้ามา
ปลดลวดนะออกเส้นหนึ่งค่ะพื้นออก
มื้ออื่นละปลดออกรถ
บอกให้ปลดก็บอกปลดคือบอกมันนั่นแหละ
ยาแล้วพวกเพิ่นมักปีน
แบบมักกลัวมันเด้ ความลำบาก
นั่นมันกินยังในหม้อน่ะหมาน่ะ
เออ นั่นต้มมันยามันเถอะ
ย้อย
เออ
เอา
หมาบักจะลิ้วเลยฮะ
เอาขึ้นไว้
พวกเขาเพิ่มมันก้มกินเพิ่ม
ขึ้นไว้นั่นน่ะตะเล้งเขาน่ะ อร่อย
เอาตั้งมาผมมายืน
นั่ง
บ่ได้ยืนกิน ยืนกินบ่
มาอยู่มากินนี่ ปลาลีเด้อสา
ป้ามันจะเป็นเสื้อมันกินกัน
ปลาลียังอยู่นำ
กินไปนำ
เว้านำพวกสวรรค์ฉะนั้นทนทืด
ให้เชิญหน่อย
เออ ให้เชิญแน่
แล้วแต่ตรงนั้นแหละที่ยกว่าพี่บอกเลย
แซ่บอยู่ปิ้งนะ บ่เค็มบ่
พอดีให้ปาก
เนี่ยอยากได้บรรยากาศอย่างเมืองสวนอย่างเมืองดอกกระเจียว
เออ กินบ่ปกติ
ได้ดีครับ
กินน้ำมันเผา
ซื้อผ่านแม่ละ 2,000
เฮ้ย มันเอิ้นเราเอาเที่ยวมา
เขาเห็นยัง
อ่ะ เชิญ
ใส่น้ำยังไง
เชิญเลย
ระดับเสียมันบ่ธรรมดาเลย
แล้วก็นั่งเว้านั่งหัวอยู่เด้
ให้กับเมื่อวาน
สั่งธรรมดามันบ่ได้ โรคประจำ
วานน่ะเราก็กิน เราคิดว่าเรากิน ความดัน
ความดัน
เมื่อย เมื่อยในหัวใจ
ปานนั้นเรามากินมากินเลย
กินงัวแล้วห่อซื้อคน 500
ข้าวปุ้นข้าวปลา
งัวกับข้าวอย่างก็สุดยอดคือกัน ความส้มความดัง
บ่เป็นหยังเฮ้ย
จุพ่ออยู่งานบ่ให้กินเลยนะข้าวเหนียว
บ่ตัวนั้นก็อัน
ข่อยหุงข้าวให้
กินข้าวเจ้าเอา
เนี่ยคือ
บ่ ไปอ้างปูนละกัน เอาอันต้นหัวลงไปปุ๊บ อย่างนี้เอาสีเนาะ โอ้โห
วิ่งตามพ่อเนี่ย
โอ้ย
มันเพชร
บ่แม่นบ่มีเก้าอี้ มีจ้ะพี่น้อง
มันเสียคน
เสียกับลูกขึ้นมาอยู่
บ่ได้ฟัก
นี่คือลูกขึ้น
เดี๋ยวข่อยซื้อมาให้ แซ่บบ่เจ๊แล
แซ่บ
ส่งลง
20 เมตร
มาเยอะ มาเยอะ
ใส่จานหนึ่งน้อยเลย
เสียงอย่างนี้แหละ
อุ้ย งั้นคำว่าอยากก็สิเลิกเอิกเลย
เอาเด้อเนาะ
โอ้ย อยากกินอบหมาตัวนั้นดีกว่า
โอ้ เอาติ เจ๊
อบหมาอย่างดี
กินแน่บ่ เดี๋ยวว่าแต่ปลาแล้วเนาะ
กินได้บ่แบบนี้
มาแล้วก็ไล่ยังมาค่ะ ที่บ้านเจซี
ค่อยขึ้นนะ หมาเห่าหมา
บ่เผ็ดครับ บ่ฮอดหน่วย เผ็ดให้เผ็ดบ่
เผ็ดบ่นะ อันนี้ยังเผ็ด นี่ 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 มักน้อยๆ นี่นะ
แล้ว มันเผ็ดเลย
พริกบ่ได้ไหม
อันนี้นะ เพราะว่ามันสิบ่เผ็ดนะ
มันเผ็ดอีแม่
นี่นะ
พริกดอกนะ ที่มันบ่เผ็ดปานใด
เผ็ดๆ นี่มาขาวๆ ไว้รอบมื้อนี่
เผ็ดนี่คือกันครับ
ของยายลีในโพนนั่น
นี่
ว่าบ่จะกัดฮ้อนเบิดหมาก
กัดเครื่อง
มันเผ็ดเบิ่งคือ
ถึงน้ำหมอก
มันถึงน้ำหมอก กูได้ปลูกกับเผ็ดเบิดยามนี่นะ บ่ได้เลือกคนใจฮ้อน
เฮานะบ่เคยปลูก
แซ่บแซ่บมาเด้อเอ้ยเด้อ ผู้เป็นเจ้าภาพ
มาเด้อเอ้ย มาเด้อ หิวฮะ
แล้วก็ใส่ผงเอียบ
ทั้งหิวทั้งแซ่บ
บ้านประตูนั่นแล้วเหรอ
ยังประตูไง
ยังไปต้องก่อนเหรอ แอบไปแล้ว ไปแล้ว มุงแล้ว เดี๋ยวจะเทพื้นกับ
กับกระเบื้องเด้อ
จะมาเพชรแต่บ้านเมืองเออ
กระเบื้องกับเงินจังเนาะ พอได้อยู่
เอาอย่างที่เหลือ เอาอย่างที่เหลือ เอาน้ำแข็งให้ก่อนนะ เขายังให้เลย ไว
เอาเลย
อยู่ใกล้กันบ่
สั่งไวๆ อีก
ขี้ง้ออันนั้นเฮ้ย เป็นขี้ง้อแบบว่าขึ้นไปอยู่แล้วแหละ ติดกระเบื้องแล้วมุกอันนั้นอันนี้นะ เออ เองขี้ง้อตรงนั้น
เออ ได้ค้นคอ
อย่าเว้าหลาย
เฮ้ย มีหม่องอยู่ อยู่ไปโลด เฮ็ดได้กันเทื่อเดียว
บ่พุ่น เวลาว
สิพาเอาไปใช้
อันนี้เขาบ่ฮิตเลยยังว่าอันนั้น
จะอ่อนคนนั่น
อยู่นำหันบ่มีใครอยู่แม่นนี่
ประตูบ่อนตีนบันไดนี่
เราคือมันนอน
อันเดี๋ยวมาจอประตูบ่อนตีนกล่องบันได
เป็นยามใดเราสิลง
กับแม่เยี่ยม
ลูกเขา
อาเทศตรง
ต่างกันเจ๊มาจากที่พุ่นก็คือเก่า
อยู่ที่ตรงนั้น
อันประตูบ่อนตีนบันไดนี่
ถ้าปลูกเครื่องมันไว้ อยู่เฮือนล่างน่ะมันน้ำมันบ่แห้ง
พอเขาออกคันไดออกมา เราสิอัดเฮ็ดห้อง
เฮ็ดเป็นห้องไปเลย
เออว่าเฮ็ดเป็นช่องห้องเนี่ยมาได้ช่องห้องเด้อ
เบิ่งสิไปฝากให้
เอาใหญ่จี
บุญบ่อนของเก็บของ
ไปซับให้
น้ำกันเลยจังบ่รู้ จังบ่รู้
เองนะยังให้มันแล้ว
หยังอ่ะ เอ้า ข่อยเมาข่อยก็ลุกแต่ว่า
สมมุติว่า เอ้า ขึ้นไปอยู่ มันปลูกกระเบื้อง บัดเขามาปลูกกระเบื้องขึ้นไงปุ๊บ
งานเจ้านะซื้อไว้หลายๆ เลย
เรียบร้อย ถ้าเขาจะขึ้น บ่ต้อง
อะไรแหละ
ดอก
เฮาสิเฮ็ด
งานเจ้านั้นมัน
ยากหาม ยากหามตู้
ยากเลยแนว คันเฮาขึ้นก่อน
โอ้ย บานประตู 30,000 ปลาย
สองลังกับบ่เมาบ่
ประตูใหญ่
บ่เอาครึ่ง เอาครึ่งลังซะ
มันสิเอาไหม
ไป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 
สองลังน่ะมันหลายโพด
36,000 หรือ 38,000 เร่งไว้นะ ที่มันเป็นเรือนเลย
ของเฮาว่า 8,000
อ๋อ
บ่แม่นอยู่นะ เอาแบบเรือน
แบบเรือน แบบเรือน
กระจก
เออ
แบบเรือน
กระจกผสมไม้
เอาอยู่เฮือนข่อยน่ะก็ครึ่งลัง จบงาน
นี่ของเธอฉันก็สองลัง ฉันก็ต่อยอดถึงเด้
จ้า
สองลังจบงานซะเนาะ
เออ ครึ่งลัง ครึ่งลัง
น้องบ่ได้กินน้ำ
ไปเฮ็ดเวียกค่ะ ไปล้างถ้วย
ไปเถาะ ไป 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 ขนาดเฮ็ดอำลาเฮ็ดแต่นางเล็กยังเข้ามาแซว
ปูน
เขาเป็นแขกเขาเอื้อ
เขาเป็นแขกได้
เขาก็ไปกิน
เจ้าก็บอกมาเตี้ยสิ ค่อยหาไปล้างถ้วยเด้อว่าเป็นนี่
เด้อ ล้างถ้วยเด้อ
นี่แหละเขาเอิ้นพร้อมด้วยครอบครัว มีทั้ง
ไปงานเจ้าเด้อ
บอกแล้วของแนวเอื้อยก็พาได้บอกไปทางการว่า เออ เฮ้ย ไปเฮ็ดเวียกซอยเนาะ อันเอื้อยเด้อ เด้
รอให้มันเรียบร้อย
ได้กินหัว
มีแต่เอื้อยบอกว่า เออ ผูกแขนก็บ่ทันได้ว่าเด้
เล่า ฉันต้องเล่าให้มันละเอียดได้เนาะ น้อยพันเล่าไปเฮ็ดแต่เวียกมันบ่ผูกแขนก็บ่ได้เด้
บ่แล้วเอ้ย
แขนนำด้วย ซอยเวียกจะตลอดฮอดจบงานนั่นเนาะ
ตลอดฮอดพัง
จนฮอดมื้ออื่นเช้ามาเก็บขยะ
อ่ะ ตัวมื้ออื่นเช้านะ พังเบิ่งก่อนเด้อ ตัวมื้ออื่นเช้า
แต่ว่าบ่ต้องให้เมือเด้วะ
ตัวไผตัวมันเด้อบ่
น้องเวลาก็กินได้แต่ประมาณเที่ยงคืนดูสิ
คันเจ้าเลี้ยงเบียร์เครื่องลังกับมื้ออื่นเช้า
แจ้งบ่ได้ก็ดอก
คันเจ้าเครื่องเลี้ยงเบียร์สองลังกับมื้ออื่นเช้า
สองลังนี่ก็สิเซ็นต่ออยู่คันหมู่อยู่นะเอ้ย
จะขีบผ่าน
ในบ้านนี่เซ็นได้อยู่ จบงานจังเคลียร์นำเขาอะ
เงินเดือนออกจังเคลียร์เป็นได้บ่
ค่อยบ่ได้กิน
มันบ่มีเงินเดือนนำหมู่เลย
อันนี้เค้กของพี่เนม
ลีโอมาปงค่าดองหลายๆเด้อหั่นเด้อ
อะไรนะ มันบ่ได้มีเด้อ
ค่าดองหลายๆ เที่ยวบ้านเลย
บ่แม่นเงินหลายๆ หลายคนปงลงนำกันนะ
ให้ข่อยปงซอยก็ได้
ข่อยปงซอยก็ได้
กินยามมื้อแลงยามมื้อเช้า
ปลูกยามมื้อแลงเอาเลย ปลูกยามมื้อเช้า
เพราะว่าตี 7 สุดท้ายมันยามมื้อเช้า เจ้าอะยามมื้อแลง
เอา
แทงตอนเที่ยงคืน ตื่นขึ้นมาฟ้าเหลือง
มันได้แท้
โอ้ย สะออดอีจ้าไปนะ
ไอ้แหละมันได้แท้
รายละเอียดบอก
บ่แม่นเด้อ อธิบายเรื่อง
ได้เด้อเฮ้ย งานแล้วนี่มันต้องเข้าไปน้ำแทงก่อนจะออกมา
เพิ่นบ่แม่นเจ้าสาวป้ายแดงเลย
บ่ป้ายแดงข้อยก็สิแดงเลย
โอ้ย ข้อยขี้งอมืองานนี่เนาะ สิได้กินหยังนะบ่
ส่งตัวเข้าห้องก่อนบ่
เรื่องหน่อยก็สู้เว้ยว่ากับน้องเขาพักผ่อนดีกว่าสักชั่วโมง
จะเข้าพักผ่อน
ล็อกไว้ ขอน้ำเดียวนึงนะ
ขอน้ำเดียวหน่อย
เพิ่นก็จะเข้ามาคนอีกเนาะ
ครัวน่ะน้ำเดียวก็ยังคือไปผ่าเลยว่ากูสิเฮ็ดจังได้หน่อยอยู่
เว้าหลายไปแล้ว เว้าหลายไปซื้อก็เว้าหลายเลยได้มื้อนี้นะ
เมาแล้วบ่จัก
เบิดสองปอง
สองปองแล้ว
เว้าหลายแล้ว
ไปซื้อก็เว้าหลายแล้ว เจ้าก็เว้าความในใจแล้วบัดนี้
บ่ ตีละเว้านะ ลาวก็เว้าเพื่อเจ้าหั่นนี่ลีโอ
คันเมาคักๆน่ะบ่ได้เว้าความในใจได้มีแต่ไห้
แซ่บจะแซ่บ
ย่านนี้ว่าหั่นแหละ
ลืมว่าเพิ่นถ่ายคลิป
เบิดแซ่บ
โค้งบ่โค้งแม่นบ่
แอมลามสิจักนะ
เงิน เงิน ตุ้ยๆ กับบ่าวอาจมาแล้วจ้า อ่ะ พี่น้องจ๋า แม่อำลาพาจากก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ จะได้ขอบคุณหลายๆ เด้อ เอื้อย คุณพี่แนนนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ แล้วก็เอื้อยทางอเมริกานะจ๊ะ